คุณเคยไหมครับ ทุ่มเงินมหาศาลจ้างเทพเข้ามาทำงาน โปรไฟล์หรูหรา พูดจาฉะฉานชนิดที่ว่าคุณฟังแล้วเคลิ้ม ยอมจ่ายเงินเดือนแพงหูฉี่ เพราะหวังว่าเขาจะเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยกู้สถานการณ์ แต่สุดท้ายเขาคนนั้นกลับไม่ใช่ฮีโร่ แต่คือคนที่วางยาพิษในองค์กรของคุณอย่างเลือดเย็นที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งนะครับ แต่เพราะเขาเก่งจนไม่ฟังใคร และพังระบบที่คุณสร้างมากับมือจนย่อยยับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกุนซือ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดของคนเป็นผู้นำ เรื่องที่ไม่ใช่แค่การบริหารงาน แต่มันคือการบริหารใจคนที่เดิมพันด้วยความอยู่รอดขององค์กร ถ้าคุณคิดว่าปัญหานี้เป็นเรื่องใหม่ในยุค corporate ผมอยากพาคุณย้อนเวลากลับไปเกือบ 2,000 ปี ไปดูชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า จูกัดเหลียง ขงเบ้ง ผู้ที่ต้องแบกรับความกดดันที่หนักหนาสาหัสยิ่งกว่า CEO คนไหนในโลกนี้เคยเจอ ในเวลานั้น จ๊กก๊กอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่อันตรายที่สุดครับ พระเจ้าเล่าปี่สวรรคตไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงฮ่องเต้น้อย เล่าเสี้ยนที่ยังอ่อนเดียงสา ภาระทั้งหมดจึงตกมาอยู่บนบ่าของขงเบ้งแต่เพียงผู้เดียว นี่คือช่วงเวลาของการบุกเหนือครั้งที่หนึ่ง ปฏิบัติการทางทหารที่ขงเบ้งซุ่มเตรียมการมาหลายปี รวบรวมเสบียง ฝึกทหาร เพื่อทำตามปณิธานสุดท้ายของเล่าปี่ในการกอบกู้ราชวงศ์ฮั่น สถานการณ์ตอนนั้นตึงเครียดมากครับ เพราะเจ้าก๊กเป็นก๊กที่เล็กที่สุด ทรัพยากรน้อยที่สุด การบุกครั้งนี้คือ all in ถ้าชนะคือพลิกเกม แต่ถ้าแพ้อาจหมายถึงจุดจบของชาติ ขงเบ้งรู้ดีว่าในสมรภูมิที่ทรัพยากรเราเป็นรอง สิ่งเดียวที่จะทำให้เราชนะได้คือ วินัยที่เป๊ะและแม่ทัพที่ไว้ใจได้ 100% และในท่ามกลางขุนพลนับร้อย สายตาของขงเบ้งกลับไปหยุดอยู่ที่ชายหนุ่มคนหนึ่ง คนที่เปรียบเสมือนเงาของเขา ม้าเจ๊ก แฟนสามก๊กจะรู้ดีว่า ม้าเจ๊กไม่ใช่แม่ทัพสายบู๊ที่เก่งแต่ใช้กำลัง แต่เขาคือมันสมอง เป็นบัณฑิตหนุ่มไฟแรงที่รอบรู้ตำราพิชัยสงครามแบบหาตัวจับยาก ขงเบ้งรักม้าเจ๊กเหมือนลูก เหมือนน้องชาย และมองเห็นตัวเองในตัวเด็กคนนี้ พวกเขามักจะนั่งจุดตะเกียงคุยเรื่องแผนการรบกันจนโต้รุ่ง ไอเดียของม้าเจ๊กหลายครั้งทำให้ขงเบ้งต้องทึ่ง จนขงเบ้งเชื่อหมดใจว่า นี่แหละคือ New Generation ที่จะมาสืบทอดตำแหน่งกุนซือต่อจากเขา แต่ในโลกการทำงาน มันมีเส้นบางๆ กั้นอยู่ครับ ระหว่างคนเก่งทฤษฎีกับคนที่ทำงานได้จริง และระหว่างคนที่มีไอเดียกับคนที่มีวินัย จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อขงเบ้งต้องเลือกแม่ทัพไปรักษาตำบลเกเต๋ง นี่ไม่ใช่แค่จุดยุทธศาสตร์ธรรมดา แต่มันคือคอหอยของเส้นทางลำเลียงเสบียง ถ้าเกเต๋งแตกกองทัพจ๊กก๊กที่บุกไปข้างหน้าจะถูกตัดขาด และจะถูกละลายทั้งกองทัพทันที มันคืองานที่พลาดไม่ได้แม้แต่ 0.01% ขุนพลชั้นผู้ใหญ่หลายคนอาสา แต่อย่างที่ทราบกัน ขงเบ้งเลือกม้าเจ๊ก แม้ว่าพระเจ้าเล่าปี่จะเคยเตือนไว้ก่อนตายว่า ม้าเจ๊กนั้นพูดเก่งกว่าทำ ท่านอย่าได้ไว้ใจใช้งานนัก แต่ด้วยความรัก ความศรัทธา และความเชื่อมั่นใน talent ของศิษย์เอกคนนี้ ขงเบ้งจึงยอมมอบตราตั้งแม่ทัพให้ พร้อมกับกำชับแผนการรบอย่างละเอียดถี่ยิบว่า ให้ตั้งค่ายขวางทางราบ ห้ามขึ้นไปตั้งบนเขาเด็ดขาด คุณเห็นภาพไหมครับ นี่คือภาพของ CEO ที่ส่ง Rising Star ไปคุมโปรเจกต์เรือธงของบริษัท โดยเชื่อว่าความฉลาดของเขาจะนำมาซึ่งความสำเร็จ แต่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่ม้าเจ๊กพกติดตัวไปที่เกเต๋งด้วย ไม่ได้มีแค่ตำราพิชัยสงคราม แต่มีอีโก้ขนาดมหึมา ที่พร้อมจะทำลายทุกคำเตือน ม้าเจ๊กเดินทางไปถึงเกเต๋ง มองดูภูมิประเทศแล้วแสยะยิ้ม ความคิดในหัวเขาคือ ตำราบอกว่าชัยภูมิที่สูงย่อมได้เปรียบ ท่านกุนซือระมัดระวังเกินไป ถ้าข้าทำสำเร็จด้วยวิธีของข้า โลกจะต้องจารึกชื่อข้าเสียที วินาทีที่ม้าเจ๊กสั่งทหารให้ขนเสบียงขึ้นไปตั้งทัพบนยอดเขา โดยทิ้งแหล่งน้ำไว้ข้างล่าง เขาไม่ได้แค่กำลังฝ่าฝืนคำสั่ง แต่เขากำลังจุดชนวนระเบิดที่จะเป่าจ๊กก๊กให้กระจุย ความผิดพลาดที่เกิดจากความเก่งที่ไร้วินัยกำลังจะส่งผลร้ายแรงขนาดไหน และเมื่อข่าวร้ายนี้เดินทางไปถึงหูขงเบ้ง ผู้นำที่แบกความหวังของคนทั้งชาติ จะจัดการกับความผิดพลาดของคนที่เขารักที่สุดอย่างไร เตรียมใจไว้ให้ดีครับ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการแพ้ชนะในสงคราม แต่มันคือบททดสอบจิตใจที่โหดร้ายที่สุดของคนเป็นผู้นำ ในตอนต่อไป เมื่อกฎเหล็กต้องปะทะความรู้สึก เคยเจอไหมครับ แผนกลยุทธ์ที่เขียนมาสวยหรูในสไลด์ PowerPoint โมเดลธุรกิจที่อ้างอิง best practice ระดับโลก ดูยังไงก็ perfect แต่พอเอาไปใช้หน้างานจริง กลับพังพินาศไม่เป็นท่า เพราะคนคิดลอยตัวอยู่บนทฤษฎี แต่คนทำตายจมกองเลือดอยู่ในความจริง เรามาตามติดชะตากรรมของม้าเจ๊กบนยอดเขาเกเต๋งกันต่อ สิ่งที่ทำให้ม้าเจ๊กพาตัวเองและกองทัพไปสู่หายนะ ไม่ใช่เพราะเขาโง่นะครับ และไม่ใช่แค่เพราะเขาดื้อ แต่เป็นเพราะเขาติดกับดักที่คนเก่งการศึกษาสูงมักจะเป็นกัน นั่นคือ Theory vs Reality Gap หรือช่องว่างระหว่างตำรากับความจริง ม้าเจ๊กกางตำราพิชัยสงครามแล้วชี้บอกลูกน้องเลยว่า ในตำราบอกว่าหากตั้งทัพบนที่สูงข้าศึกจะบุกยาก เราจะใช้หินกลิ้งลงไปทำลายศัตรู นี่คือชัยภูมิผู้ชนะ ฟังดู make sense ใช่ไหมครับ ฟังดูเป็น logical thinking ที่ไร้ที่ติ แต่สิ่งที่ตำราไม่ได้เขียนบอกไว้ และม้าเจ๊กไม่มีประสบการณ์หน้างานมากพอที่จะรู้ คือ reality ความจริงที่ว่าภูเขาลูกนั้นไม่มีแหล่งน้ำ และศัตรูของเขาคือสุมาอี้ จอมทัพเขี้ยวลากดินที่ไม่สนใจทฤษฎีในหนังสือ สุมาอี้มาถึง เขาไม่บุกขึ้นเขาให้โง่ครับ เขาแค่สั่งล้อมภูเขาไว้ แล้วตัดทางน้ำ
จบเลยครับ
แผน High Ground Strategy ที่ม้าเจ๊กภูมิใจนักหนา กลายเป็นกรงขังที่ทรมานทหารตัวเองให้ตายเพราะความกระหาย ทหารจ๊กก๊กไม่ได้แพ้เพราะสู้ไม่ได้ แต่แพ้เพราะหมดแรงจะสู้ กองทัพแตกพ่ายยับเยิน ม้าเจ๊กต้องหนีตายเอาตัวรอด ทิ้งศพทหารนับหมื่นไว้เบื้องหลัง นี่คือบทเรียน business case ที่คลาสสิกที่สุดของคำว่า context is king คุณลองนึกภาพผู้บริหารจบใหม่ไฟแรง หรือที่ปรึกษาค่าตัวแพง ที่พยายามเอา framework การบริหารแบบ Silicon Valley เอาวัฒนธรรมแบบ Netflix หรือ Google มาสวมครอบลงไปในโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แถวนิคมอมตะดูสิครับ บนกระดาษมันคือ best practice แต่มันคือหายนะในทางปฏิบัติ เพราะบริบทมันไม่ได้ คนหน้างานไม่ได้ต้องการ OKRs ที่ซับซ้อน เขาต้องการเครื่องจักรที่เดินเรียบและน้ำดื่มที่เย็นฉ่ำ ม้าเจ๊กคือตัวแทนของความล้มเหลวในการแยกแยะระหว่างสิ่งที่ควรจะเป็น ideal กับสิ่งที่เป็นอยู่จริง real world และเมื่อความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว ฉากถัดมาคือฉากที่บีบหัวใจที่สุดในวรรณกรรมสามก๊ก ม้าเจ๊กถูกจับตัวกลับมาที่ค่ายในสภาพนักโทษ ลองจินตนาการบรรยากาศในกระโจมของขงเบ้งนะครับ มันเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจ ทุกสายตาจ้องมองไปที่ผู้นำสูงสุด ขุนพลหลายคนก้มหน้าร้องไห้ บางคนขอร้องให้ละเว้นโทษตายเพราะเสียดายสมองของม้าเจ๊ก นี่คือจุดวัดใจ CEO ครับ ขงเบ้งรักม้าเจ๊กไหม รักมาก ขงเบ้งเสียดายไหม เสียดายสุดๆ เพราะการปั้นคนเก่งระดับนี้ใช้เวลาเป็น 10 ปี แต่ขงเบ้งรู้ดีว่าสิ่งที่กำลังถูกท้าทายอยู่ตรงหน้าไม่ใช่แค่ชีวิตม้าเจ๊ก แต่คือความศักดิ์สิทธิ์ของระบบ ถ้าขงเบ้งปล่อยม้าเจ๊กไปโดยอ้างเหตุผลว่าเขาเก่งหรือเขาเจตนาดี วันพรุ่งนี้กฎอัยการศึกจะกลายเป็นแค่เศษกระดาษ ทหารเลวที่ทำผิดวินัยเล็กน้อยแล้วถูกลงโทษจะลุกฮือขึ้นมาถามว่า แล้วทำไมท่านแม่ทัพถึงไม่โดน วัฒนธรรมองค์กรที่สร้างมาด้วยความยุติธรรมจะพังทลายลงทันที กฎต้องเป็นกฎ ขงเบ้งสะบัดแขนเสื้อทั้งน้ำตา สั่งประหารชีวิตม้าเจ๊กเพื่อรักษาอาญาสิทธิ์ทหาร เสียงดาบที่ฟันลงมาไม่ได้แค่ลงทัณฑ์ม้าเจ๊ก แต่เป็นการประกาศให้คนทั้งกองทัพรู้ว่า ที่นี่ผลลัพธ์สำคัญกว่าความสัมพันธ์ และความรับผิดชอบไม่มีข้อยกเว้นสำหรับระดับผู้บริหาร แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวมันไม่ได้จบสวยหรูแค่นี้ เมื่อคนดีที่มีระบบอย่างม้าเจ๊กตายไปแล้ว ขงเบ้งต้องหันไปมองทรัพยากรบุคคลที่เหลืออยู่ และเขาก็พบกับความจริงที่น่าหนักใจกว่าเดิม เพราะคนที่เก่งที่สุดที่เหลืออยู่ตอนนี้ ดันไม่ใช่คนว่านอนสอนง่ายเหมือนม้าเจ๊ก แต่เป็นอุยเอี๋ยน ขุนพลที่มีฝีมือรบเกรด A บวก แต่นิสัยเข้าขั้น F เป็น Toxic Employee ตัวพ่อที่พร้อมจะแว้งกัดหัวหน้าได้ทุกเมื่อ ขงเบ้งจะทำอย่างไรเมื่อต้องใช้งานปีศาจเพื่อกอบกู้สถานการณ์ต่อจากนี้ ติดตามต่อใน part หน้าครับ ศิลปะการใช้คนมีตำหนิ เราจะมาดูกันว่าผู้นำระดับโลกเขาบริหารคนเก่งที่เป็นพิษกันอย่างไร คุณจะทำยังไงครับ ถ้ากองหน้าตัวเป้าที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในทีม คือคนที่ไม่เคยส่งบอลให้เพื่อน คือคนที่ด่าโค้ชลับหลัง และคือคนที่พร้อมจะย้ายทีมทันทีที่มีใครจ่ายหนักกว่า จะไล่ออกก็เสียดายฝีเท้า แต่จะเก็บไว้ก็หนักใจ วันนี้เราจะมาคุยถึงวิธีสร้างกรงขังที่มองไม่เห็น เพื่อใช้งานปีศาจเหล่านี้กันครับ ต่อจากตอนที่แล้วที่เราต้องเสียม้าเจ๊กไป ตอนนี้จ๊กก๊กขาดแคลนขุนพลอย่างหนัก คนที่ขงเบ้งจำใจต้องหยิบมาใช้ค้ำจุนกองทัพ คือชายที่มีชื่อว่าอุยเอี๋ยน อุยเอี๋ยนคือภาพสะท้อนของ Toxic High Performer ในโลกธุรกิจยุคปัจจุบันได้ชัดเจนที่สุดครับ เก่งงานระดับเทพ Hard Skill A+ แต่นิสัยส่วนตัวเข้าขั้นเลวร้าย Soft Skill F มีความทะเยอทะยานสูง ก้าวร้าว และมีความเชื่อมั่นว่าข้าเก่งที่สุดในปฐพี ขงเบ้งมองเห็นกระดูกขัดหลังของอุยเอี๋ยนตั้งแต่วันแรก ซึ่งในภาษา HR ยุคนี้ก็คือการเห็น red flag ในทัศนคตินั่นแหละครับ แต่ในเมื่อทรัพยากรมีจำกัด ขงเบ้งเลือกที่จะใช้มากกว่ากำจัด แต่คำถามสำคัญที่ทุกท่านน่าจะอยากรู้คือ ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย ขงเบ้งไม่ได้แค่ระวังหลังด้วยความรู้สึกนะครับ แต่เขาวาง structural control หรือโครงสร้างการควบคุมไว้อย่างแยบยล ซึ่งผมถอดรหัสออกมาเป็น 3 เครื่องมือที่คุณเอาไปใช้กับลูกน้องตัวตึงของคุณได้พรุ่งนี้เลย เครื่องมือที่ 1 จำกัดขอบเขตอำนาจด้วย Mission Based Assignment ขงเบ้งมักส่งอุยเอี๋ยนไปเป็นกองหน้าในสมรภูมิที่เสี่ยงที่สุด แต่จะไม่ยอมให้อุยเอี๋ยนคุมกองทัพหลวง หรือดูแลเรื่องเสบียง เทียบกับโลกธุรกิจ นี่คือการทำสัญญาจ้างแบบ Project Based หรือการมอบหมายงานเป็นจิตชิ้นๆ Silo Project ครับ คุณใช้งานเขาในโปรเจกต์ที่ยากที่สุด ให้เขาไปบุกตลาดใหม่ ให้เขาไปกู้วิกฤตยอดขาย ให้เขาได้ shine ได้โชว์ฝีมือ แต่ห้ามให้เขาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับ core value หรือระบบหลังบ้านของบริษัทเด็ดขาด อย่าให้เขามีอำนาจในการจ้างคนหรือไล่คนออก เพื่อป้องกันไม่ให้เขาแพร่เชื้อ toxic ใส่ทีมงานคนอื่น เครื่องมือที่ 2 ประกบติดด้วย Matrix Reporting และ Shadow Management สังเกตไหมครับว่าเวลาอุยเอี๋ยนออกรบ ขงเบ้งมักจะส่งขุนพลที่ซื่อสัตย์และไว้ใจได้ที่สุดอย่างม้าต้ายไปด้วยเสมอ ไม่ใช่ไปช่วยรบนะครับ แต่ไปช่วยดู ในองค์กรยุคใหม่ เราเรียกสิ่งนี้ว่าการทำ cross functional team หรือการมีระบบ Matrix Reporting อย่าปล่อยให้คน toxic ทำงานคนเดียวแบบ one man show คุณต้องมีคนของคุณ หรือระบบตรวจสอบที่เข้าไปประกบ เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลที่คุณได้รับไม่ได้ถูกบิดเบือนโดยอีโก้ของเขา เครื่องมือที่ 3 ประเมินผลรอบทิศทาง 360 degree feedback as a weapon ขงเบ้งรับฟังเสียงจากแม่ทัพนายกองคนอื่นเสมอเกี่ยวกับพฤติกรรมของอุยเอี๋ยน ทำให้เขารู้ทันทุกความเคลื่อนไหว ผู้บริหารต้องกล้าใช้ระบบ 360 degree feedback ครับ อย่าดูแค่ยอดขายที่เขาทำได้ แต่ต้องดูด้วยว่าเพื่อนร่วมงานรู้สึกยังไง ลูกน้องร้องไห้กี่คน ถ้าคุณผูกผลตอบแทนโบนัส slash incentive ของเขา ไว้กับคะแนนความพึงพอใจของเพื่อนร่วมงานด้วย เขาจะถูกบีบให้ต้องลดความก้าวร้าวลงโดยอัตโนมัติ เพราะถ้าเขาทำตัวแย่ เงินเขาจะหาย นี่คือกรงขังที่ทรงพลังที่สุดครับ แต่ครับ แต่ทุกอย่างที่ขงเบ้งทำได้ มันอยู่ภายใต้เงื่อนไขเดียวคือ บารมีของขงเบ้งยังอยู่ อุยเอี๋ยนยอมก้มหัวให้ขงเบ้งคนเดียวเท่านั้น เพราะกลัวในสติปัญญา แล้วถ้าวันหนึ่งกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ไม่อยู่แล้วล่ะ ความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดของการเลี้ยงเสือไว้ในบ้าน คือวันที่เจ้าของบ้านล้มป่วย ขงเบ้งรู้ตัวดีว่าวาระสุดท้ายของเขากำลังจะมาถึง และเขารู้ว่าทันทีที่เขาสิ้นลม อุยเอี๋ยนจะก่อกบฏแน่นอน เขาจึงทิ้งแผนสำรองสุดท้าย contingency plan ไว้ในถุงแพรไหม แผนที่โหดเหี้ยมและเด็ดขาดเพื่อจัดการกับอุยเอี๋ยนในวันที่ไม่มีใครคุมเขาอยู่ แผนนั้นคืออะไร และทำไมแม้วาระสุดท้ายขงเบ้งก็ยังอ่านเกมขาดกระจุย แต่ก่อนจะไปถึงบทสรุปนั้น ผมอยากชวนทุกท่านข้ามกำแพงเมืองไปดูคู่แข่งตลอดกาลอย่างวุยก๊กบ้าง ที่นั่นเขามีวิธีจัดการคนเก่งที่ต่างออกไป ไม่ต้องมานั่งระแวง ไม่ต้องมานั่งประกบ เพราะระบบของเขาคือ ใครทำได้เอาไป ใครทำไม่ได้ไสหัวไป พบกับความโหดที่แฝงด้วยประสิทธิภาพใน part ที่ 4 วิถีผู้ชนะแบบวุยก๊ก แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมบริษัทระดับโลกหลายแห่งถึงเลือกใช้วิธีนี้ คุณพร้อมไหมครับ ที่จะทำงานในองค์กรที่ให้โบนัส 10 เดือน ให้สวัสดิการระดับเทพ แต่มีข้อแม้เดียวคือ ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักลักลูกน้อง และห้ามพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าทำได้คุณคือพระเจ้า แต่ถ้าวันไหนคุณหมดไฟ คุณคือหมากที่หมดประโยชน์ที่ถูกเขี่ยทิ้งทันที นี่คือโลกของวุยก๊ก สวรรค์ของคนเก่ง แต่มันคือนรกสำหรับคนธรรมดา เราเข้าสู่ part ที่ 4 ของถอดรหัสการคัดคนและคุมกฎสไตล์สามก๊กแล้วนะครับ หลังจากที่เราดูความพยายามรักษาสมดุลของขงเบ้งมาแล้ว วันนี้เราจะข้ามแม่น้ำแยงซีมาดูอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และโหดร้ายที่สุดอย่างวุยก๊กของโจโฉกันบ้าง ถ้าจ๊กก๊กบริหารด้วยศรัทธา วุยก๊กก็บริหารด้วย meritocracy หรือระบบที่เน้นความสามารถเป็นที่ตั้งแบบ 100% ครับ โจโฉเคยออกประกาศหาคนที่สั่นสะเทือนจารีตประเพณีจีนว่า ขอเพียงมีฝีมือ แม้เคยลักเล็กขโมยน้อย หรือมีชู้กับพี่สะใภ้ ข้าก็ไม่สน ข้าสนแค่ว่าเจ้าทำงานให้ข้าได้ไหม นี่คือการประกาศสงครามกับระบบศีลธรรมเดิมๆ โจโฉเปลี่ยนองค์กรให้กลายเป็น High Performance Organization อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าเทียบกับยุคปัจจุบัน วุยก๊กคือบริษัทยักษ์ใหญ่ในซิลิคอนแวลลีย์อย่าง Netflix หรือ Tesla ช่วงตั้งไข่ครับ ที่นี่ไม่มีคำว่าอยู่กันแบบพี่แบบน้อง มีแต่แนวคิดแบบ Keeper Test คือถ้าพนักงานคนไหนเดินมาบอกว่าจะลาออก หัวหน้าจะไม่รั้งไว้ แถมจะรีบเซ็นอนุมัติแล้วหาคนใหม่ที่เก่งกว่ามาเสียบแทนทันที เพราะเขาเชื่อว่า good is the enemy of great แค่ทำงานดีไม่พอ คุณต้องเป็น the best เท่านั้น ฟังดูเซ็กซี่ใช่ไหมครับ ระบบที่โปร่งใส วัดกันที่ผลงาน ไม่มีเด็กเส้น ไม่มีระบบอาวุโส คนเก่งๆ ถึงได้หลั่งไหลไปหาวุยก๊กกันหมด เพราะมันคือที่เดียวที่ตอบโจทย์ความทะเยอทะยานได้เร็วที่สุด แต่เดี๋ยวก่อนครับ ทุกความสำเร็จมีราคาที่ต้องจ่าย และราคาของระบบวุยก๊กนั้น แพงหูฉี่ ด้านมืดของระบบนี้คือ Burnout Rate หรืออัตราคนหมดไฟที่สูงลิ่ว และ Turnover Rate ที่หมุนเร็วยิ่งกว่ากังหัน พนักงานในระบบนี้ไม่ได้ถูกมองเป็นสมาชิกครอบครัว แต่ถูกมองเป็นทรัพยากร ที่มีค่าเสื่อมราคา วันไหนที่คุณแบตเสื่อม วันไหนที่คุณเครียดจนสมองตื้อ องค์กรพร้อมจะถอดคุณออกแล้วใส่ถ่านก้อนใหม่ทันที ลองถามตัวเองดูครับ คุณพร้อมจะแลกสุขภาพจิต แลกเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัว เพื่อแลกกับความสำเร็จที่ต้องวิ่งไล่ตาม KPI ที่สูงขึ้นทุกไตรมาสไหม คุณอาจจะได้โบนัส 10 เดือนจริงครับ แต่คำถามคือ คุณจะมีชีวิตอยู่ใช้เงินก้อนนั้น หรือสุดท้ายจะต้องเอามันไปจ่ายค่าหมอจิตแพทย์แทน วุยก๊กเต็มไปด้วยคนเก่งที่เครียดระดับนรกแตก พวกเขาต้องระแวงกันเอง ต้องเหยียบหัวกันขึ้นไป เพราะรู้ว่าถ้าหยุดวิ่งเมื่อไหร่ ข้างหลังคือหน้าผา และความน่ากลัวที่สุดของระบบนี้คือ มันสร้าง mercenary culture หรือวัฒนธรรมทหารรับจ้างครับ คนเก่งเหล่านั้นไม่ได้รักโจโฉ ไม่ได้รักองค์กร เขารักผลประโยชน์ที่องค์กรหยิบยื่นให้ ในวันที่วุยก๊กเข้มแข็ง ทุกคนแย่งกันทำงาน แต่ในวันที่วุยก๊กอ่อนแอลง หรือมีใครที่จ่ายหนักกว่า ความภักดีก็กลายเป็นศูนย์ทันที นี่คือเหตุผลที่ตระกูลสุมาอี้สามารถยึดอำนาจจากตระกูลโจได้ง่ายดายในภายหลัง เพราะทุกคนมองว่าก็แค่เปลี่ยนเจ้าของบริษัท ตราบใดที่ผลตอบแทนข้ายังดีอยู่ ข้าก็ไม่แคร์ นี่คือทางแยกที่สำคัญของผู้บริหารปี 2026 ครับ ทางซ้ายคือขงเบ้ง องค์กรที่อบอุ่น มีระบบ แต่ต้องแบกรับคนและประคับประคองความรู้สึกจนบางครั้งงานเดินช้า ทางขวาคือโจโฉ องค์กรที่พุ่งทะยาน รวดเร็ว ร่ำรวย แต่แลกมาด้วยความสัมพันธ์ที่แห้งแล้ง และความเครียดที่กัดกินจิตใจ คุณจะเลือกทางไหน หรือมันมีทางสายกลางที่ดีกว่านั้น เราเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับ ความผิดพลาดของม้าเจ๊ก ความ toxic ของอุยเอี๋ยน และความโหดร้ายของวุยก๊ก ทั้งหมดนี้จะถูกขมวดปมออกมาเป็นคัมภีร์บริหารคนฉบับสมบูรณ์ได้อย่างไร เตรียมพบกับบทสรุปที่จะทำให้คุณวางแผน People Strategy ของปีหน้าได้คมกริบใน part สุดท้าย ถอดบทเรียนกุนซือสู่นักบริหาร 2026 ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เราเดินทางมาไกลมากครับ จากน้ำตาของขงเบ้งที่เปื้อนเลือดม้าเจ๊ก สู่กรงขังที่มองไม่เห็นของอุยเอี๋ยน และความสำเร็จที่แลกด้วยจิตวิญญาณของวุยก๊ก ทั้งหมดนี้ขมวดปมเหลือเพียงคำถามเดียวสำหรับผู้นำในปี 2026 ว่า คุณจะเลือกความสำเร็จแบบไหน และคุณพร้อมจะจ่ายราคาของมันหรือเปล่า นี่คือบทสรุปสุดท้ายของถอดรหัสการคัดคนและคุมกฎสไตล์สามก๊กครับ วันนี้ผมไม่ได้จะมาบอกว่าวิธีของใครดีที่สุด เพราะในโลกธุรกิจไม่มีสูตรสำเร็จ มีแต่บริบทที่เหมาะสม แต่ถ้าเราจะถอดรหัสออกมาเป็น 3 กฎเหล็กที่คุณเอาไปใช้คัดคนและคุมทีมได้ทันทีในเช้าวันจันทร์ นี่คือสิ่งที่ประวัติศาสตร์สอนเราครับ ข้อที่ 1 ระบบต้องศักดิ์สิทธิ์กว่าฮีโร่ บทเรียนจากม้าเจ๊กสอนเราว่า ต่อให้คุณรักลูกน้องคนนั้นแค่ไหน หรือเขาจะเป็น top performer ที่หาเงินได้มากเพียงใด ถ้าวันหนึ่งเขาทำลาย core value หรือละเมิดกฎเหล็กที่กระทบต่อความอยู่รอดของทีม คุณต้องกล้าที่จะเชือด ไม่ใช่เพื่อทำลายเขา แต่เพื่อบอกคนที่เหลือว่าที่นี่กติกาคือของจริง จำไว้นะครับ การเสียคนเก่งหนึ่งคนเป็นเรื่องน่าเศร้า แต่การเสียศรัทธาจากคนทั้งทีมคือจุดจบของผู้นำ ข้อที่ 2 อย่าใช้ความไว้ใจกับคนเก่งที่เป็นพิษ แต่จงใช้ผลประโยชน์และการตรวจสอบ บทเรียนจากอุยเอี๋ยนสอนเราว่า ถ้าจำเป็นต้องใช้คนเก่งที่นิสัยแย่ Toxic High Performer อย่าหวังว่าความดีจะเปลี่ยนเขาได้ เลิกโลกสวยครับ ให้ใช้วิธี Professional จ้างเขาแบบ Project Base ตรวจสอบเขาด้วย Matrix Organization และผูกผลประโยชน์ของเขาไว้กับความสำเร็จของทีม ให้เขาขับเคลื่อนด้วยความโลภของเขาเอง แต่อยู่ในลู่วิ่งที่เราขีดไว้ ข้อที่ 3 ความสมดุลคือความยั่งยืน บทเรียนจากวุยก๊กสอนเราว่า การเร่งเครื่องยนต์ให้แรงสุดขีดแบบเทสลาหรือ Netflix อาจพาเราไปถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุด แต่ถ้าเครื่องยนต์ไหม้กลางทาง Burnout หรือนักแข่งหนีไปขับให้ทีมอื่น Turnover ชัยชนะนั้นอาจไม่คุ้มค่า หน้าที่ของ CEO ปี 2026 คือการหาส่วนผสมที่ลงตัว ระหว่างความเมตตาที่มีระบบของขงเบ้ง กับประสิทธิภาพที่วัดผลได้ของโจโฉ สร้างวัฒนธรรมที่คนเก่งอยากอยู่ และคนธรรมดาพัฒนาตัวเองได้ และก่อนจากกันวันนี้ ผมมีคำถามวัดใจที่อยากให้คุณลองจินตนาการดู สถานการณ์นี้ไม่มีถูกผิด แต่อยากรู้สไตล์การบริหารของคุณครับ สมมุติว่าบริษัทของคุณกำลังจะเจ๊งในอีก 3 เดือนข้างหน้า วิกฤตหนักมาก และคุณมีงบจ้างแม่ทัพมากู้สถานการณ์ได้แค่คนเดียว คุณจะเลือกใคร กด 1 เลือกอุยเอี๋ยน คนนี้คือปีศาจนิสัยแย่เข้ากับใครไม่ได้เลย และพร้อมจะหักหลังคุณถ้ามีข้อเสนอที่ดีกว่า แต่เขาคือคนเดียวที่มีโอกาสสร้างปาฏิหาริย์พลิกวิกฤตให้เป็นกำไรได้ด้วยวิธีการที่บ้าบิ่นที่สุด กด 2 เลือกจูล่ง คนนี้คือสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์ภักดี 100%สั่งซ้ายไปซ้าย สั่งขวาไปขวา ไม่เคยโกง แต่เขาจะทำตามคำสั่งคุณเป๊ะๆ ไม่มีการพลิกแพลงพิสดาร ถ้าแผนคุณไม่ดีพอ บริษัทก็อาจจะยังเจ๊งอยู่ดี คุณจะเลือกทางไหนครับ ยอมเสี่ยงเอางูเห่ามาเลี้ยงเพื่อความอยู่รอด หรือกอดคอกันเจ๊งไปกับคนดีที่ไว้ใจได้ พิมพ์เลข 1 หรือ 2 บอกเหตุผลสั้นๆ ในคอมเมนต์หน่อยครับ ผมอยากรู้ว่าผู้นำในช่องของเราเป็นสายไหนกันบ้าง แล้วผมจะลงไปตอบครับ สำหรับซีรีส์ถอดรหัสการคัดคนและคุมกฎสไตล์สามก๊กก็จบลงเพียงเท่านี้ ในตอนหน้าอยากฟังช่องกุนซือวิเคราะห์เจาะลึกประเด็นอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ถ้าไม่อยากพลาดกลยุทธ์เด็ดๆ อย่าลืมกด Follow และกดกระดิ่งไว้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ